โห อันนี้ของเขา อันนี้ของเอ็มนะ เป็นสเต็ก อือหือ โอ้โห มี กลัวทำไมไม่ต้องกลัวดู เห็นไหม ไว้ ไปไหน
ซื้อขนมสิบอันเลยนะคะ
สิบอันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูหิวมากหนูหิวขนมเพราะว่าหนูไม่อิ่มค่ะ
รู้ไหมคะเราไปไหนกันคะ
เครื่องบิน
เครื่องเครื่องบินไปไหน
วันเกิดณเวลา
อ่า ทริปนี้เป็นทริปวันเกิดของณเวลานะคะ แล้วขึ้นเครื่องบินไปไหนคะ ภูเก็ตค่ะ อ่า ถึงกันแล้วนะณเวลา
เวลาชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ นี่เป็นการขึ้นเครื่องในรอบ นี่เป็นการขึ้นเครื่องในรอบหลาย ๆ ปีเลยเนอะ
ใช่ นานมาก
จริง ๆ เราก็อยากจะไปนะต่างประเทศเนอะ แต่ว่าอะไรสปอนเซอร์ไม่เข้าเนอะ วันนี้นะคะเราจะพาเด็กๆไปเขาหลักค่ะ เราก็ไม่เคยไปนะเออเราก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
เดี๋ยวเราต้องลองดูนะวันนี้เราจะไปไหนกันลูก ไป
ไปไหนคะ โรงแรมอะไร โรงแรมสนามบินมั่ว อันนี้ผู้ร่วมเดินทางนะคะ หมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสอง
คืออากงกับอาม่า เป็นสปอนเซอร์รอง
หืมเบฟใส่รองเท้า เพิ่งเห็น
เหมาะเหมาะกับ beach เพราะเราจะไป beach
บรรยากาศสนามบินไม่ได้มานานมาก ทางรายการเรานะคะมีกำลังมองหาสปอนเซอร์หลักนะคะ เพราะว่าสปอนเซอร์รองเรามีแล้วค่ะ คนที่หนึ่งนะคะ ก็คืออาม่านั่นเองนะคะ แล้วสปอนเซอร์รองอีกท่านหนึ่งก็ให้เบฟพาไปหา
สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์อย่าเพิ่งไป นี่เป็นสปอนเซอร์รองอีกคน
ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่อง M Busarakum วันนี้เราอยู่
เราจะไปไหนกันล่ะ
เครื่องเครื่องบินไปวันเกิดนะเวลานะคะ
ขึ้นเครื่องบินบนไปกันน้อยแล้วนะคะ ที่ไหนคะอา
เขาหลักค่ะ
อาบานี่เขาหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เขาหลักค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
กันเลยนะคะ
เป็นไง happy ไหม ไม่คนนี้ happy ไหม
ดีมาก
ฮะ happy ไหมคะ ชอบไหมยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานยิ้มหวานทีนึง
นั่งริมหน้าต่างเลย นั่งริมหน้าต่างเลย
happy ไหม happy ไหมชอบไหมโอเค
ไปจะไปฉลองกันที่ไหนครับ
โรงแรมอะไรลูก
โรงแรมอะไรไปอยู่โรงแรมอะไร
เอาไปที่เขาหลัก
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ง่วงมากไม่ยอมตื่นนะ
ถึงแล้ว
เรากำลัง
โรงแรมอะไรนะอา
เราวันนี้ของหลักค่ะ
อาวานี่เขาหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ค่ะ
อ่า มีคาร์ซีทด้วยค่ะไป เพื่อความอะไรคะ เพื่อความปลอดภัย เราต้องนั่งตรงไหนคะ คาร์ซี
ให้เรานะคะ
ท มีคาร์ซีท สองอัน
นี้เราก็มากินข้าวเที่ยงกัน
เที่ยงบ้าอะไรกี่โมงแล้ว <laughs> ทุกคนให้ดู ตอนนี้เวลาบ่ายสาม เข้าเที่ยง
บ่ายสาม
<laughs> เที่ยงจนจะเย็นอยู่แล้ว เป็นเป็นเยี่ยง
ใช่
เยี่ยงเยี่ยง เข้าเยี่ยง
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกัน
อันนี้คือทางผ่านเนอะ
นะคะ ฮะ
นี่คือทางผ่านที่เราไปโรงแรม
แต่เขาไม่เคยมองเล็กเป็นเหมือนทางผ่าน
เขาไม่เคยมองเล็กเป็นเหมือนทางผ่าน เฮ้ยจะอ้วก เราสั่งอาหารมาทานเยอะมาก เราสั่งมากี่เมนูเนี้ย
หก
หกเมนู อร่อยกี่เมนู
อ๋อเจ็ด
เฮ้ย
เดี๋ยวมีมื้อดึกมื้อดึก
อืม อีก <laughs> ไปกินก่อนนะ
ถึงแล้วอาวานีเขาหลัก เอา เอาเชิญเชิญ เอ
ที่ไหนคะ เอาวันนี้ของเราค่ะ
เอ อยู่ไหนนะคะ
ชีวิต ชีวิตเด็กดัดค่ะ
ชีวิตติดเลย
ชีวิตติดเด็ก <laughs> ดีมากดีมากดีมาก
เอ เออล่ะ เรากำลังไปที่พักใช่ไหมคะดูหญิง
ใช
เรากำลังไปห้องพักของเราค่ะ
่
โอเคแล้วเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำไหมคะ
ว่ายน้ำ
และที่เยี่ยมไปกว่านั้นนะคะ เรามาพร้อมกับฝนเลย
ได้ตอนนี้ก็ นี่
มาพร้อมกับฝนเลย
<coughs> ล็อกเรียบร้อย ไม่กระเด็นแน่นอน
มีผ้าใบกันฝนให้ด้วยนะคะ
ใช่ ไม่กระเด็นแน่นอนแล้วก็ไม่ออกแน่นอน
เราอะไม่ได้ออกแน่นอน
<laughs> ไม่หายใจไม่ออกแน่นอน
ห้องที่เราจะพักนะคะ เดินจากห้องไปหาดไม่ไกลเลยนะ
ใช่ใช่ไปเราไปดูกันดีกว่า
หน้าเนี่ยเป็นลานสเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตนะครับ
โอ
ส่วนไกลๆนั่นเป็นหน้าผาจำลองครับผม
้ โอ
อื้ ม
ส่วนซ้ายมือของผมนี่เป็นห้องฟิตเนสหรือว่ายิมนะครับ ยิมนี่เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเพียงแค่ใช้คีย์การ์ดกับสแกนเออเล่นด้านในได้เลยครับ
อ๋อ
โอเค
ส่วนด้านในก็จะมีหน้าผาจำลองขนาดเล็กอยู่ด้วยนะครับ สามารถไปทดลองปีน
โอ้หน้าผาจำลองอันนั้นของอันใหญ่เลย
ใช่
มีครัวเล็กๆด้วยนะ Welcome to Avani ชอบไหมคะ
ใช่
ชอบไหมคะ
นะคะเดี๋ยวจะอาบน้ำให้กล้องนะคะ
ว้าย
เอาจะ
เนี่ยเราไปไหนกัน
วันไว้
ว้า อันนี้ล้มเลยอ่ะ หนูกระโดดเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไหนกันนะหม่ามะ
ไม่เป็นไรหนูกระโดดเองไม่เป็นไร ก็วันนี้เรามาพร้อมกับฝน แล้วเราก็เดินทางกันนานมากกว่าจะมาถึงโรงแรม ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้ว เราจะไปกินข้าวที่ห้องอาหารอะไร ชื่อ beach อะไรสักอย่าง
เดี๋ยวไปดูกัน
beachfront เนาะ
มี คนค่ะ
Beach House Beach House หรือ Beach Front
Beach House โอเค เราจะไปกินข้าวแล้วเพราะว่าตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้ว late มากๆ กับการกินข้าวเย็น
คือเราไม่ใช่แค่แบบว่า late แล้วนะ
อืม
คือเราก็เหนื่อยแล้วเนาะเลยอาบน้ำให้ลูกแล้วแบบกินข้าวกะมานอนละ
เออ ใช่ ไปละ
เจ๊บ้า
ตอนนี้ทำอะไรคะ
กินอาหาร
กินอาหาร อยู่ที่ไหนคะ
ที่ร้านอาหารบรรยากาศดีมาก แต่ก็คือถ้าฝนไม่ตกอ่ะ
เสียดายไง อืม
โอ้อันนี้อะไรนะลูก
สปาเกตตี้อะไรคะ ไหนบอกซิบอกป๊าป๊าซิสปาเกตตี้อะไรคะ
อยากกินไหมคะ
บอกป๊าป๊าหน่อยสปาเกตตี้อะไรคะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าใช่ครับ เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลย
Mushroom soup
มานี่ค่ะลูก
เป็น mushroom truffle soup อืม อืม อืมหอม หอมเห็ด หอมเห็ด แต่ไม่รู้ ไม่น่าใช่เห็ดหอม ลองไงอืม อืม
อืม อันนี้ก็โมแต่จะกิน <laughs> ไม่สนใจลูก โห อันนี้ของเขา อันนี้ของเอ็มนะ เป็นสเต็ก อือหือ
อืม
โอ้โห มี มา โอ้โห อืม
ขอสเต็กแซลมอนดูก่อน
อืม
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ ใช้ได้เลยครับ ดีมาก
อืม เขาหลักเทมปุระเขาหลัก อันนี้เป็นปลาหมึก อร่อยมาก
อืม เยี่ยม
Good morning
ผมไม่เนี่ย
โอ้ย มาแล้ว พี่เขามาแล้ว Good morning
จะกินอะไร
ปากินเบฟ้า
โอเค เจ๊ครับ เออ
สบายจังเลยนะคะ
สบายจังเลยนะคะแปลว่าอะไรคะ
ไม่น่าเชื่อนะวันนี้เป็นวันจันทร์นะ แต่ว่าทางโรงแรมนี่ก็คือ คนเยอะมากตรง breakfast อ่า อ่ากินกันเสร็จแล้วนะคะกำลังจะไปไหนคะ
ไปค่ะ ไปคลิปสัตว์เป็ด เสร็จปุ๊บอะก็ ไปว่ายน้ำต่อนะคะ
เออโอ้โห เป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วค่ะ อันนี้อากงอาม่านะคะ มากินอาหารเช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะ หลานไม่ยอมตื่น <laughs> ทำไมไม่ตื่นคะทำไมไม่ตื่น
ง่วงนอนอยู่ค่ะ
ง่วงนอนอยู่เหรอ อ่าถอดรองเท้าแล้วไว้ที่ชั้นกันเลย เอาเก็บ
ของฝั่งนี้เป็นของเด็ก
ใช่ เอาของผู้ใหญ่เอาเข้าไม่ได้ หรือว่าอันนั้นของผู้ใหญ่
นี่เรามาไหนคะ
มากันค่ะ
โอเคไปค่ะ ว้าว
ขายอะไรคะ
ค่ะ
รู้แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะที่ขายคืออะไรคะ
ปลาตาตาตา
โอ้โห ระบายอะไรคะ สีเรนโบว์ปะเนี่ย ฮะ หัวสีหนึ่งหางสีหนึ่ง นั่นอะไรกันคะ นั่นอะไรกันคะ
เสร็จเสร็จเลยค่ะ มันเป็น ระเบียบเลยนะคะ
เป็นระบืบ
ระเบียบ
ระเบียบเหรอ
ใช่ค่ะ
ระบืบใช่ระบืบ
ไม่ใช่ระเบียบค่ะ ระเบียบ
ระเบียบ ระบบเลยไหม
ใช่ระบบค่ะระเบียบ
นี่เราจะไปทำอะไรกันต่อคะ
ว่ายน้ำทราย
ตักทรายว่ายน้ำตักทรายอ่ะไปมานะเวลา ไปเล่นทรายไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะ อ่ารอบนี้เราเดินกลับห้องนะคะ เพราะว่าห้องเราอยู่ไม่ไกล คิดว่า จะไปว่ายน้ำใครงี่เง่าคะ
เจ๊เจ๊
แล้วนี่ใครเนี่ย
ลาลา
แล้วหนูงี่เง่าไหม เนาะคนนี้งี่เง่าเหรอ ไปเดี๋ยวนาฬิกาแล้วก็ณเวลาจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินที่ชายหาดนะคะ พาไปดู beach
เจ๊
อากงจูงไหม
จะไปไหนคะหนูอ่ะ
ไปไหนคะ
หนูไปไหนคะ
มาเล่น ชาที่หาง
โอ้ที่ห่าง ไปเล่นทรายที่ห่าง โรงแรมกว้างมากเลยอ่ะ เขาจะมีทั้งหมดหลายโซนมากเลยนะ มีโซนที่เป็นตึกโรงแรมนะคะ แล้วก็เป็นโซนห้องแบบสองห้องนอนเหมือนที่เราพักเรานอนแบบสองห้องนอนนะคะ Deluxe Pool Suite ก็จะมีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำก็กว้างอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นที่บีชก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำของเราเองนะคะ เจ๊เป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมคะ ถือถือเองได้ไหมอ่ะถือแล้วถ่ายเองอ่ะอ่ะพูดด้วยค่ะอ่ะเห็นเห็นไหมเนี่ยเห็นถ่ายให้เห็นตัวเองค่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ยัง ยังไม่จบเลย ตอนนี้เรากำลังเดินไปไหนคะพูดอ่ะ
ยืน บีชค่ะแต่
พูดสิตอนนี้เรากำลัง
วันนี้เราขอกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด subscribe ของของเอ็มบุษราคัมด้วยนะคะบ๊ายบายตึก
เรากำลังจะไปนั่งเล่นชิงช้า จะนั่งไหมคะชิงช้า
อ่า
อ่ะ อ่ะปีนขึ้นเองได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ นี่ยูทูบเบอร์คนต่อไปนะคะ จะมาแข่งกับหม่ำกับหม่ำนะคะ จะเป็นรายการเที่ยวกับกงค่ะ เที่ยวกับกง <laughs> สนุกไหมลูก สนุกไหมครับ
ครับ
อ๋อจะอ๋อขุดไว้ให้ปูเหรอคะ
ใช่ผมไว้ให้ครูเพราะว่าครูจะได้เล่นน้ำ
น่ารักมาก อ่ะอ่ะขุดขุดให้ปู ส่วนเจ้าเด็กคนนั้นก็ซนมาก ไปแย่รูปู
กลัวน้ำทะเล
กลัวทำไมไม่ต้องกลัวดู เห็นไหมว้ายไปไหน
ว้า
ว้ายโอ้ตรงรอบๆสระของเด็กนะมีเขามีพูลบาร์ด้วยแล้วก็มีสระว่ายน้ำอีกอีกโซนหนึ่งแล้วก็ข้างๆก็จะมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะคะ มาเลย
ไปขึ้นไปเองเลย ไปไปขึ้นไปเองเลย
โอ้โหสภาพน้ำเวลารอหมาม่าก่อนนะ อ่า อ่า ว่ายน้ำเสร็จ ทำอะไรกันคะ
เฟรนช์ฟราย
อร่อยไหมคะ
โอเคครับ
แต่แอนร้อนใช่ไหม เจ๊สนุกไหมคะ สระว่ายน้ำที่นี่สนุกไหม ว้าย
เลือด คือมะเขือเทศ
เอาเวลาระวังหน้าคว่ำนะเอาเอา เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ กินเฟรนช์ฟรายไปใช่ไหมคะ แล้วก็ลงไปเล่นมารอบนึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วไม่ไหวแล้วหนาวแล้วส่วนคนนั้นอยู่ไหนคะ อีกคนอยู่ไหนคะ ทาดา อยู่นี่ค่ะ เล่นจนปากม่วงแล้วค่ะดูตาเชื่อมมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนคะ
เรากินข้าวอยู่นะคะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยเนอะ
ถ้าฝนตกทั้งวันทั้ง Monday Tuesday Wednesday Thursday
เราก็เลยออกมาทานข้าวข้างนอกกันนะคะ
Saturday Sunday ได้รับ
ใช่ไหมเรามาเพราะ
พี่
ฮาเบฟเรามาเพราะมรสุมเลยมั้ย
ใช่มรสุม
มรสุมเลยค่ะ
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราจะไปไหนคะเราจะแวะซื้อขนม
ไปเซ ซื้อขนมสิบอะไรนะคะ
สิบอันแล้วเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูหิวมากหนูหิวขนมเพราะว่าหนูไม่อิ่มค่ะ
ราคาแล้วเมื่อกี้กินข้าวเยอะไหมคะ
เยอะแต่หนูแต่มันใกล้หมดแล้ว
เหรอคะ
นี่เดี๋ยว
นี่ค่ะเห็นไหมฝนตกวันนี้ ตกทั้งวันเลย
เออ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทุกคน
เออนี่มันก็ยังรถกรุง เซอร์ไพรส์อะไรคะ
เค้กค่ะ
เค้กอะไรอ่ะลูก
วันเกิดใครคะ
วันเกิดของนาเวลาเป็นเหมือนเป็นมีหัวใจมีดอกไม้สองอันด้วยค่ะดูสิค่ะ
โอ้
เอาถามเจ้าตัวหน่อย
แล้วเจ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 อวยพรน้องยังลูกอ่ะแล้วเวลามามาให้เจเจอวยพร
แต่หนูก็บอกว่าดีใจน้องเขาวิ่งหนี
อ่ะงั้นหนูอวยพรน้องหน่อยอ่ะป่ะอวยพรน้องหน่อย ทำไงคะ เราต้องพูดว่าอะไรคะ พูดว่าอะไรพูดกับน้องว่าอะไร
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
เออขอบคุณเจยัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะกอดเจเจยังจุ๊บเจเจยัง
จุบจุบเจเจคืนด้วย
ขอบคุณค่ะเจ๊
อ่ะจุ๊บเจเจยัง
ขอบคุณค่ะกล้องค่ะวันนี้เป็นวันเกิดกล้องนะคะ
อ่ะจุบจุบเจเจก่อนจุบจุบเจเจคืน
อืม่
นี
เขินเขินเขิน
นะคะอยากกินแล้วอะค่ะอยากกินแล้วอะค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวมาเป่าเทียนกันค่ะ
เบ้
หนูเห็นข้างในห้องนอนยังไปดูเร็วไปดูในห้องนอนมีอะไรเปล่า ฮะมาม่าเห็นมาเลยไปเร็วเร็วเร็ว เร็วนะเวลามาเร็ว อะไรคะ อืม Happy birthday
Birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday.
Happy birthday to you.
หยุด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 
หยุด หยุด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 อย่าเพิ่งขออวยพรก่อน
หยุด ขอพรก่อน
ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะเป็นน่ารักเด็กเป็นเด็กดีนะคะ
นะ
ไม่ได้ค่ะ
ขอให้นะเวลาเป็นเด็กดีนะลูก
ของน้องค่ะของน้องค่ะ ของน้องค่ะของน้องค่ะ
เรียนเก่งๆ
อ่ะเป่าเลยนะเวลาเป่าเลย
โอ้
เย้
เอานี่
อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้น้องด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้
ของของขวัญ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าวของขวัญ
มีของขวัญ
ของขวัญของขวัญ
โอ้
ของขวัญของขวัญอ่ะเจ๊เจ๊ด้วยค่ะ
มักน้อยมักน้อย
ตั้งขา
โอ้โหปาก ดู
อืมดอกเค้กอร่อยมากเลย
Good morning กินอะไรคะ
ดูดิว่า
Breakfast อืม
เร็วเร็วเร็ว หนูกินอะไรอยู่คะ
กินอะไรอยู่คะ
ไส้กรอก ไส้กรอกกับคอนเฟลก
อาหารไทยก็เลิศอาหารฝรั่งก็เลิศอยู่นะ หนูบอกมาม่าว่าอะไรคะอากงไม่รอเหรอ
อะไรนะ
ทำไมอากงไม่รอล่ะ
หนูตื่นสายอ่ะ ใช่ไหม หนูตื่นสายกว่าใช่ไหมล่ะอากงตื่นเช้าไง
อากงรอหนูได้สิ
หนูตื่นสายอ่ะอากงตื่นเช้าอากงหิวก็เลยมากินก่อนเลย
กินเสร็จก็มา Kids Club อีกแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มาระบายสีเยอะมากเลย อ่า
เวลานี่ลูกเวลา
คนนี้ก็ระบายสีค่ะ จริงจังกว่าใครเพื่อน สวยมาก จริงจังกว่าหลานมาก อากงพาหลานมาระบายสีหรือ
ตัวเองสนุกไปด้วยเลย ได้กลับมาเด็กอีกครั้งแล้วค่ะ
กลับมาจาก Kids Club กะว่าจะไปเล่นน้ำไปไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนก็เลยตั้งวง ตั้งวง ตั้งวงอะไรกันคะ สแน็ค
ฮัลโหล
ชอบมากเลย
ชอบมากเลยเหรอ
เจ็บมากกูดู เจ็บกู
อ่า เรากำลังมากินอะไรคะ
เฟรนช์ฟรายแล้วก็พิซซ่า
ร้อนไหม
แต่มันร้อนนิดนึงนะคะ
นะคะ
โอ้ยร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะคะ
โอ้ มาทำอะไรคะ
มากินข้าว
มาทานข้าวเย็นกันค่ะ ที่ The Beach Front โอ้สวยมากค่ะ เจเจสวัสดีค่ะพี่เขายังคะ พรุ่งนี้ไปไหนคะ
บ้าน
อยากกลับไหม
กลับแต่หนูอยากไปเที่ยวอีก
หรอ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาเที่ยวอีกโอเคไหมคะ อ่า
ไม่อยากไป ไม่อยากกลับบ้านนะ
เพราะอะไรคะ
หนูว่าอยากไป
ชอบที่นี่ไหม
ชุดเนีย
มาอีกไหมคะ
มาอีกคน
ที่นี่ดีมากเลยนะคะ ที่นี่มี breakfast นะ แล้วก็เป็น international food มีแบบให้เลือกหลายแบบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ที่นี่อ่ะ
พอเรากินเสร็จปุ๊บเราไปไหนต่อคะ
กูดมากกูดมากค่ะกูด
Good มาก excellent อ่าวันนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากเลยเล่นน้ำกันมา บ๊ายบาย good night bye
บาย
วันนี้เรากลับแล้วเนาะ
ใช่
เวลาผ่านไปไวจังเลย เป็นไงคะ สภาพอากาศ กับการมาเที่ยว
สภาพอากาศ
ก็เนี่ยฝนไม่ตกวันที่เรากลับอ่ะ
ฝนตก ใช่
<laughs>
แล้วฝนก็จะหายวันที่เรากลับฝนจะมาวันที่เรามา
อืม อันนี้สภาพบรรยากาศตอนกลางวัน
ได้ ตอนนี้เราจะไปไหนละ เราจะไปไหน
ขึ้นเครื่องบิน
ผู้คนบิน
กลับบ้านเหรอ โอเค
เราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเด็กๆตื่นเต้นกับการนั่งเครื่องบินขากลับขนาดไหน
โอเค บาย
ถึงสนามบินแล้วเรากลับแล้วนะ อ่า กลับแล้วค่ะ กลับไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ เรากำลังจะเช็คอิน เพื่อที่จะบินกลับ กรุงเทพ เจเจ ทำเลย <laughs> อ่ะ เราไปกันละ อ่ะ พูดด้วย
เราจะไป
อย่าลืม อย่าลืมนะคะ
กดแชร์กดคอมเมนต์เขาก็ขอ
อย่าลืม
subscribe ด้วยค่ะ ทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะพิซซ่าร้อนมาก
อ่า อ่า
นี่นะนะคะณเวลาค่ะ สวัสดีค่ะ เอ็มบุษราคัม กินได้โอ้ ว้า คนกินขนมนะคะ คนกินขนมอีกคนหนึ่ง
ถือดีๆสิลูก
นั่งอยู่ขำแกรนพาแกรนพา
เอาเลยนะเบบ
Hello.